สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโกโกไลท์นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่นี่นะคะ ภูผาม่านนะมาถึงแล้วนะคะเนาะ คาราวานยูทูบเบอร์ของเรานะคะ นี่นะคะก็จะเป็นคาราวานยูทูบเบอร์ของเราทั้งหมดเลยนะคะ ที่จอดอยู่ฝั่งนี้เนาะแล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวนะคะ ก็มาจอดตรงนี้เหมือนกัน คือลานจอดรถตรงนี้คือเต็มเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า
แม่แม่ต้องถ่ายให้ทันนะใช่เขาจะออกมาจากตรงนี้แล้วเขาก็บินไปทางนี้จะเป็นสายเลย
อื
ออกประมาณช่วงไหนครับเนี่ย
ม
ประมาณห้าโมงห้าโมงห้าโมงครึ่งนี่แหละครับ
อ๋อ
แล้วแต่แล้วแต่สภาพอากาศถ้ามันมืดเร็วก็เขาก็จะออกเร็ว
อืม
อ๋อ
ครับแต่ว่า
จะออกจากในรูตรงนี้เนาะ
ใช่ฮะตรงนี้ตรงปากถ้ำตรงนี้
อ๋อ
ครับ
จากปากถ้ำตรงนี้นะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
แต่ว่าถ้าเราอยากเห็นเป็นสายเนี่ยเราต้องต้องเดินออกไปข้างนอกหน่อย
อื
มันจะสวยกว่าเพราะว่า
ม
เนี่ยครับตรงถนนตรงเนี้ยเพราะว่า พอเขาออกมาเนี่ยมันจะเหมือนเป็น เป็นเป็นริ้ว
ข้าวครับผม
จริงๆดูพวกพี่ก็พอแล้วมั้งนะ <laughs> นะเป็นยังไงครับช่วงนี้มีนักท่องเที่ยวมาเยอะไหมครับ
ไอ้เด้วะ
ช่วงนี้
มาเยอะครับ
มาเยอะแล้วเนาะครับแล้วที่นี่เย็นที่สุดหนาวที่สุดประมาณเดือนไหนครับเนี่ย
ครับผม น่าจะ น่าจะเข้าหนาวแล้วครับเข้าหนาวครับผม
เข้าหนาวแล้วนะ อ๋อ
เอ๊ะมาดูค้างคาวนี่มันมีกี่รอบครับเนี่ย วันหนึ่งอ่ะ
รอบเดียว
มีหลายรอบอยู่ครับ
หลายรอบเลยเห็นไหมมีหลายรอบนะ
อ๋อเหรอ อ๋อค้างคาวมีบินเข้าออกหลายรอบ
ไม่ใช่เขาเขามาดูครับ
อ๋อคนเข้ามาดู
นักท่องเที่ยวมาดูครับ
คือ
อ๋อ
คือว่า
คือค้างคาวโชว์นี่มีกี่รอบครับ
<laughs> มีค้างคาวรอบเดียว
รอบเดียวเนาะโอ้วันละรอบเนาะ
โอ้อันนี้นักท่องเที่ยวตัวจริง
พี่รัชนีก็ถ่ายรูปอยู่ฝั่งทางนู้นนะคะเนาะ นี่ก็จะมี มีหุ่นค้างคาวนะคะ หลายตัวนะคะ
เป็นกำลังใจให้นะคะไลฟ์สามสิบโอ้ขอบคุณมากค่ะพี่ไรวันสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นรูปปั้นนะคะ
สวัสดีจ้าน้องแอนเที่ยวให้สนุกนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ก็ค้างคาวนะคะจะออกช่วงห้าโมงเย็นนะคะตอนนี้ก็สี่โมงครึ่งนะคะ
พี่เออีโอนะคะสวัสดีค่ะ
ก็ต้องรอก่อนเนาะ
เดี๋ยวเราจะจับตามองนะคะ ลองย้ายที่ ซีพีแอนอาจจะ
อ่าตอนนี้ยูทูบเบอร์ก็ต้องรอเวลาก่อนนะคะ จนกว่าจะถึงเวลาที่
ไม่ค่ะนั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ
เอ่อค้างคาวนะคะ
นะคะเพราะว่า
เขาจะออกมาเนาะ
ตอนเข้ามาไม่เอ่ย
เราก็ยังไม่สามารถที่จะเข้าไปได้นะคะต้องนั่งรอเวลาก่อน
ป้ารัฐแม่ออฟไม่ได้มาเหรอคะ
ตอนนี้เราก็มาถึง
เออป้ารัฐแม่ออฟ
หกเอ่อ สี่โมงครึ่งนะคะก็ต้องนั่งรอก่อนมาถึงก่อนเวลาก็ดีกว่ามาไม่ทันเนาะ
น่าจะไม่ได้มานะคะแม่ออฟติด ติดเอ่อต้อนรับนายอำเภอ
ตอนนี้เรายูทูบเบอร์ของเราก็ อ่า นั่ง นั่งพักกันอยู่นะคะเนาะ
วันนี้แม่ออฟ นะคะแม่ออฟบอกว่าวันนี้นายอำเภอจะตอนนี้ชัดแล้วอ้าเห็นมั้ล่ะ โอ้ชัดจนเห็นพุงเลยนะ
อืม
ดูได้แล้วจ้าขอบคุณมากค่ะ
กล้องมันอยู่ไสวะ อ๋อนี่
สัญญาณมาแล้วเนาะ เมื่อกี้มันอาจจะหมุนหมุนนิดนึงเนาะนะคะขอบคุณมากค่ะ
โอเคไหม
เหมือนดูหนังเลยเนาะรอดูก็กินนู่นกินนี่นะซื้อตั๋วกันหรือยังครับ
อ้าว ต้องซื้อตั๋วด้วยเหรอ
แล้วมาเราเรามา
โอ้โหดูใหญ่มากเลยนะ
อ่าโอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็น เอ่อ คลิปสั้นๆก่อนนะคะ เห็นยูทูบเบอร์หลายท่านบอกว่าแถวนี้สัญญาณน่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ